ขาวจั๊วะเลยครับ
นี่
ติดครับเพื่อนๆติดครับอยู่ครับปลาดุกครับ
ปลาดุกอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
ปลาดุกอีกแล้ว
โอ้ลงไปข้างล่างแล้วครับจะอยู่หรือเปล่าครับเพื่อนๆ
อยู่อยู่อยู่
ครับ พบกันอีกแล้วครับกับเราสิงโตกับแคทChannel วันนี้สิงโตจะพามาใส่ ตะคัดนะครับ แปดเซนแปดเซนอันนี้ก็ผืนเก่าวะมีรอยขาดแล้วด้วยนะครับมีรอยขาดอยู่กลางๆ ไปใส่ปลาโดนปลาใหญ่แล้วมันขาดครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้กันไว้เลยครับ
มาค่ะทุกคน สวัสดีตอนสายๆ วันนี้ ว่างกันอีกแล้ว พากันมาลงตะคัดนะคะ แถวนี้ปลาดุกเยอะนะคะนั่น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  เพิ่งจะลงไป ขึ้นอยู่ที่เดิมเลยป้าปลาดุก อืม นะคะเรียบใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ไปลองหว่านแหดู ดูค่ะ เมื่อกี้เราเห็นปลา ตะคัดมัน จมลงไปอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยู่หรือเปล่า เจอตัวไหมคะ ไม่เจอ มันน่าจะชนอ่ะ เป็นปลาดุกไง เห็นปลาดุกขึ้นเยอะมากเลย
ไม่อยู่น่าจะยังไม่อยู่
ไม่อยู่นะ นี่ ปลาขึ้นตรงนี้ ปลาดุกเยอะ เยอะเลยแหละตรงเนี้ย แต่ว่าข้างล่างเขาเป็นซอกหินเป็น ซอกปูน ก็เลย ลำบากหว่านแหยากหน่อย นู่นค่ะ นู่นค่ะ
อืม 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 อืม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 ติดแล้วมาติดแล้ว
ติด ติดไหม คิดว่าติดไหม
อยู่ไหม
อยู่ไหม
อยู่หลุดไปแล้วไม่อยู่อะมา
ไม่อยู่ นิ่งไปแล้ว
อือ
นี่ โห ติดไหม อย่างนี้ติดไหม เงียบอีกแล้ว
มามาถ่ายตรงนี้ใกล้ๆชัดเลย
ไป
มาขึ้นมาป้าดึงขึ้นมา นี่ครับที่เราวาง ต่อจากคลองใหญ่มานะครับ ก็จะเป็นคลองเล็กๆครับเพื่อนๆ เป็นคลองต่อเล็กๆมุมนี้เมื่อกี้นะครับ ดิ้นอีกแล้วครับดิ้นอีกแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ไหมครับตะคัดแปดเซนนะครับ คิดว่าอยู่ไหมครับ
นี่
อุ้ยตรงนี้ก็ติดครับเพื่อนๆอีกแล้วครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ อยู่ไหม อยู่ไหมคุณเทสคุณแคทเห็นไหมครับตรงนั้นใกล้ๆ
น่าน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ค่ะ น้ำมันขุ่นนิดนึง แต่ว่าจมลงไปแล้วอะ ถ้าถ้าติดก็คงจะ อุ้ยแต่ตัวใหญ่อยู่นะ
เนี่ยครับจะดิ้นอย่างนี้ครับแล้วก็หยุดนะครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆเราเพิ่งวางกันไม่นานเองนะครับ นี่ครับยังดิ้นอยู่ครับยังดิ้นอยู่ครับตะคัดแปดเซนนะครับเพื่อนๆนี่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 หน้าติดทั้งสองเส้นคู่กันเลยครับ ถ้าเป็นทรงนี้ เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยลงไปดูกันนะครับ
ตรงนี้ติดแล้ว
อู้อู้
ตรงนี้ติดแล้ว
อู้
มีปลาเห็นตัวไหมเมื่อกี้ ตรงนี้ติดแล้ว
มาดูครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวลงไปดูกัน
ครับว่าอยู่หรือเปล่าครับตัวใหญ่นะครับตรงนี้จะอยู่ให้เราหรือเปล่านะครับ ดูนะครับทุ่นยังจมอยู่นะครับ
ยังจมอยู่
โอ้อยู่ครับอยู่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 
อยู่ค่ะ นี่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 เห็นตัวไหม
นี่ครับเพื่อนๆปลาดุกครับ
ปลาดุก
ว้าว
นี่ค่ะ อุ้ยติดนิดเดียว ติดตรงไอ้นี่เขาพอดีเลย
อืม
ไอ้อะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
แต่พันไว้แล้ว
อืม
ต้องปล่อยไว้ก่อนยังปลดไม่ได้นะครับ
ปล่อยไว้ก่อน นี่ค่ะ
เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับดูอีกทีครับ
นี่
ขาวจั๊วะเลยครับ ปลาดุกพันอะไรครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมีมุมนู้นอีกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูกันก่อนครับอีกพักหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนครับขึ้นน้ำจากน้ำก่อนครับ เข้ามาก่อนครับ
ขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่ตรงข้างนอก น่าจะเข้ามาอยู่นะคะ
ทันถ่ายทันไหม
นี่ เงียบไปแล้ว
เงียบไปแล้ว
น่ะน่าจะชน นี่
นี่นี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยติดติดตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้ก็ติด
นี่นี่นี่
ติด
อุ้ยสองทางเลย ตรงนู้นน่ะน่าจะอยู่แล้ว เห็นดิ้นอยู่หลายครั้ง
เนี่ยตรงเนี้ยมีเพิ่มอีกตัวนึงเนี่ยไอ้ตรงนี้ม้าถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยใช่ปะ
เออยังดิ้นอยู่
ติด
ติดครับเพื่อนๆติดครับอยู่ครับปลาดุกครับ
ติด ติด อยู่ ปลาดุกอีกแล้ว
เห็นไหมครับ
ปลาดุกอีกแล้ว
โอ้ลงไปข้างล่างแล้วครับจะอยู่หรือเปล่าครับเพื่อนๆ
อยู่อยู่อยู่ อยู่เห็นตัวอยู่เลยค่ะ
อืม มาอีกแล้วครับ
อยู่
ของธรรมชาติจริงๆนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับเรามาหากินกันอย่างนี้นะครับ เราหาให้เพื่อนดูเลยนะครับว่า จะได้หรือไม่ได้ ก็ ทำเลอาจจะเดิมๆนะครับแต่ว่าเราจะหาพยายามหา สิ่งใหม่ๆมา ให้เพื่อนๆได้ดูครับ
นู่นตรงนู้นตรงนู้น มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูเช็คกัน ยังไม่เก็บนะคะ
มุมนี้นะครับมุมนี้ครับปลาดิ้นอยู่นะครับเราจะมาดูว่าติดไหมครับ
ติดไหม
ทำไมเงียบครับ นี่ นี่ครับนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่ไกลเลยครับ ติดนะครับแน่นหนึบครับเพื่อนๆครับ
ติดแล้วปลาดุก
นี่ติดเป็นสองเส้นเลยครับ
สองแต้มนะคะ
นี่แต้มที่สองครับ
แต้มที่สอง ดูต่อ
ดูมุมนี้ครับมีบ้างไหม
เนี่ยค่ะจุดนี้นะคะที่มัน จมอยู่อ่ะ
ดูกันครับ
น่าจะมีตัว อ้าว งั้นปลาอะไรคะ
ปรากฏว่าเป็นหินครับ
<laughs> หิน
ขาดด้วยนะครับตรงนี้
อ๋อขาดปลาขาด
ขาดครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งครับ
ไหนคะ ไม่เห็น สามแต้ม แต้มที่สาม โอ้ยไซส์เดียวกันหมดเลย
ใหญ่ครับ
แต่ว่าปลา
ทำไมปลาเข้าตัวสีขาว
เออทำไม ทำไมตัวสีขาว หรือว่าเป็นปลาดุกเผือก ปลาหันยกมาแล้วก็หันมาให้กล้องดูหน่อยดิ เมื่อกี้ไม่ชัด เออ ใช่
ไซส์ใหญ่นะครับอ้วนปึ๊กครับ
ไซส์ใหญ่เลย ตัวสีขาวจริงๆด้วยค่ะ
ขาวนะครับ ท้องขาวปากขาวครับ หลังเขาจะมีลายนิดนึงนะครับ
เออ ใช่
นี่
โอเค
หางที่หางนี่มีรอยเหมือนเป็นรอยโดนไล่กัดโดนอะไรเลยครับ
ใช่ เพราะวันนั้นเราเห็นปลาตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่ง ว่ายออกตรง เนี่ย ข้าง ข้างนอกเนี่ยค่ะ ใหญ่แบบ ปลาดุกอ่ะ น่าจะใหญ่ประมาณสักสี่กิโลห้ากิโลได้ ปลาเลย
ไม่รู้
ตัวเบ้อเร่อเลย ถ่ายไม่ทัน ไปค่ะทุกคน เก็บแล้วนะคะ ได้แต้มแล้วค่ะ อืม วันก่อนเห็นปลาหมอนิลกับปลาทับทิม เป็นฝูงเลยค่ะ วันนี้ไม่เข้ามาเลย ปลาดุกล้วนๆเลย นี
ตัวนี้
่
ตัวนี้ดำนะครับ แต่ก็ใหญ่ครับ
ใช่
ดูหางครับ ปลาธรรมชาติทำไมหางส่วนมากโดนกัดทั้งนั้นเลย
หางด้วนเหรอ
อืม
ธรรมดาปลาใหญ่กินปลาเล็ก
เก็บยากนะครับ ตะคัดใจบัวนี่ เพราะตีนเขาชอบพันกัน ปลาใหญ่แปดเซน
ทุย
ไปเดียวกันเลยครับ
ทำงานเป็นด้วยนะคะ ไก่เบอร์แปดไก่เบอร์แปด
นี่
นี่ครับ อีกแต้มหนึ่ง
เบอร์แปด เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคพรรคเบอร์สองเก้าคนเบอร์แปด ดิฉันขอฝากไก่ห้องริ้ว ผู้สมัคร
ติดเหรอคะ
พรรคเพื่อไทย
ติดหินติด
ทำงานเป็นด้วยนะคะ
ไม้ข้างล่าง
ไก่เบอร์แปด
ต้องค่อยๆปลดครับไม่งั้นขาดหมด
อืม
เบอร์แปดเบอร์แปด
รู้สึกว่าปลาดุกจะเยอะนะครับ ตามคลองชลประทานแบบนี้ครับ ปลาดุกนี้จะเป็นปลาพวก
ทั้ง
ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เหมือนกันนะครับ
สองเก้า
เขาก็จะ ไปกินไข่ปลาที่วางไว้อะครับ ถือว่ากินไข่ปลาที่วางไว้ทำลายเยอะเลยนะครับ เสียหายเยอะยิ่งกว่าปลาช่อนอีกครับ ตัวนี้ติดบนหน่อยครับ สามตัวนี้ถือว่าเกินคุ้มนะครับเพื่อนๆ
คุ้มค่ะ ถือว่าผ่านเลย
ตัวใหญ่เป้งๆกันไปเลยครับ เดินยากครับ
เป็นโขดหินนะคะ เดินยาก
ปลาดุก
ใช่ดิ้นแรงจริงๆ ทุ่นจมเลยอะ
นี่ครับเพื่อนๆ สามแต้มใหญ่ๆกันเลยครับ กับตะคัดแปดเซน ระวางคลองติดคลองชลประทานนะครับปลาดุกเยอะจริงๆนะครับวางไอ้โง่ก็ติดแต่ปลาดุก วางตะคัดแปดเซนมาติดปลาดุกอีกแล้ว ผมตั้งใจจะมาเอาปลานิลนะครับ วันนี้จริงๆแต่ได้ปลาดุกไปก็คุ้มครับ สามตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นยังไง
ตัวใหญ่จริงๆอ่ะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ